สิบห้าปีที่แล้ว เราเคยหกล้มกันทั้งประเทศ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น พวกเราลุกขึ้นได้อีกครั้งด้วยคำว่าพอเพียง วันนี้ เราแข็งแรงขึ้น เราทะเยอทะยาน เร่งรีบ ขาดสติ จนลืมความหมายของคำที่พ่อสอนไว้หรือเปล่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง กินแต่พออิ่ม สร้างแค่พออยู่ เหลือก็แบ่งปัน มีคุณธรรมในการทำงาน นั่นคือความหมายที่แท้จริง ของการใช้ชีวิตอย่างมีภูมิคุ้มกัน ชีวิตที่พอเพียง กระทรวงวัฒนธรรม